สวัสดีค่ะ พี่เจเจ้าของร้านอิ่มเอมเปรมปรีกาแฟสดค่ะ วันนี้มีเมนูโซดามาฝากนะคะ เป็นเมนูซ่าๆ บลูเลมอนจี๊ดจ๊าดค่ะ ก็จะเป็นเมนูบลูเลมอนรวมกับบ๊วยนะคะ ก็จะทำให้มีรสหวานๆเปรี้ยวๆซ่าๆนะคะ เวลาที่เราง่วงนอนมากๆ เมนูนี้ช่วยได้มากเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปทำกันเลยค่ะ
เรามาดูส่วนผสมกันเลยค่ะ มีแค่สามอย่างเอง อย่างแรกน้ำสควอชบลูเลมอนติ่งฟง เจ็ดสิบห้า มิลลิลิตร โซดา หนึ่งร้อยยี่สิบ มิลลิลิตร และบ๊วยดอง สอง ลูกค่ะ เรามาเริ่มต้นทำกันเลยค่ะ เราเอาบ๊วยดองมานะคะ แล้วก็ตักผลบ๊วยดอง สอง ลูกลงไปในแก้วค่ะ บ๊วยดองแบบนี้เราหาซื้อได้ตามร้านเบเกอรี่ทั่วไปนะคะ ใส่ลงไปเลย สอง ลูก แล้วเราก็ใช้ช้อนค่ะ ยีเอาแต่เนื้อนะคะ แล้วก็เอาเมล็ดออก ก็จะเหลือแต่เนื้อบ๊วยอยู่ในแก้ว แล้วก็ตักน้ำบ๊วยดองหนึ่งช้อนโต๊ะใส่ลงไปค่ะ ถ้าใครชอบเปรี้ยวก็ใส่เพิ่มได้นะคะ หลังจากนั้นให้เรานำน้ำสควอชบลูเลมอนติ่งฟงค่ะ เจ็ดสิบห้า มิลลิลิตร ใส่ลงไปในบ๊วยและน้ำบ๊วยที่เราตักไว้เมื่อสักครู่ น้ำสควอชนี่ก็ซื้อได้ตามร้านเบเกอรี่ทั่วไปเหมือนกันค่ะ บลูเลมอนนะคะ คนส่วนผสมให้เข้ากันค่ะ นำแก้วที่เราจะใช้เสิร์ฟมาแก้วในคลิปขนาด สิบแปด ออนซ์นะคะ เทที่เราผสมไว้เมื่อสักครู่ลงไปที่แก้วได้เลย ตักน้ำแข็งให้เต็มแก้วเลยค่ะ แล้วเราก็เทน้ำโซดานะคะ เติมโซดาลงไปให้เต็มแก้ว แนะนำว่าโซดาให้เป็นโซดาที่แช่เย็นจัดนะคะ จะซ่าแล้วก็อร่อย ปิดฝาเสิร์ฟได้เลยค่ะ ส่วนผสมต้นทุนราคาขายอยู่ใต้คลิปนะคะ กดติดตามและกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ